เขาเงียบไปอีกนานไหม ถึงจะวนมาใหม่ เขาเงียบไป นานไหม ถึงจะวนกลับมา Ace of Cups The Tower แล้วก็ Knight of Cups The Star เรามองว่าคนคนนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ Two of Wands เรามองว่าคนคนนี้จริงๆลึกๆแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ไปไหนเลย เขาวนเวียนอยู่กับคุณเนี่ยแหละ เขาอยู่กับคุณเนี่ยแหละ เขาติดตาม สื่อสาร ติดตามสอดส่องเรื่องราวของคุณ แล้วเขาก็ มีพลังงาน เขารู้ว่าคุณนั้นรู้สึกยังไง เขาจับพลังงานคุณได้ เขารู้ว่าคุณนั้นน่ะก็ แอบสนใจเขาอยู่ในตรงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าเขารู้ใจคุณ เขารู้ว่าคุณนั้นรู้สึกยังไงกับเขา เขาอ่านใจคุณออกอะ เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาอาจจะซ่อนตัวอยู่ในพลังงานของคุณน่ะ แต่คุณคิดว่าเขาอาจจะหายไปเลย แต่ความจริงแล้วเขาซ่อนอยู่ในตัวตนของคุณเนี่ยแหละ เขาไม่ได้ไปไหน เขาแอบมองคุณอยู่ เขารู้สึกดีกับคุณอยู่ และเขาก็ รอวันเวลาที่จังหวะดีที่เขานั้นจะพัฒนากับคุณ มองว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณน่ะอยู่ในสายตาเขา ในระหว่างที่คุณนั้นน่ะ เหมือนกับคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องจบแล้วจริงๆ แต่แท้จริงแล้วยังไม่ใช่ เพราะเขาคอยดูสถานการณ์ดูท่าทีแล้วก็ดูทีท่าของคุณดูว่า คุณนั้นจะทำยังไงต่อไป ถ้าหากรู้ว่าเขานั้นหายไป ถ้าหากรู้ว่าเขานั้นไม่อยู่ตรงนี้แล้ว คุณจะทำยังไง นะคะ คุณจะรู้สึกยังไง เท่านั้นเอง คุณจะหาทางออกแก้ไขหรือแก้ไขยังไง หรือว่าคุณนั้นจะทำนิ่ง นิ่งไปหรือรอคอยในตรงนี้นั่นเองนะคะ คือเขาอยากจะรู้ว่าตัวคุณนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะ คุณรู้สึกยังไงกันแน่ หนึ่งแหละที่เขานั้นทำแบบเนี้ย ที่เขาเหมือนกับเขาเล่นซ่อนแอบกับคุณน่ะ เหมือนกับเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่า ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ไปไหนหรอกนะ แต่อยู่ในมุมมืดที่คุณนั้นมองไม่เห็นในตรงเนี้ย เขาอยากจะรู้ว่าคุณนั้นรู้สึกยังไง แล้วก็คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ และจริงๆแล้วคุณน่ะรู้สึกยังไง เขาต้องการความชัดเจนจากคุณนะคะ ในตรงนี้เท่านั้นเอง คุณอาจจะเป็นคนปากแข็ง คุณอาจจะรู้สึกกับเขานั่นแหละ แต่ว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้รู้สึก เป็นความพลังงานที่เหมือนซ่อนเร้นนะคะ ซ่อนเร้นความรู้สึก ซ่อนเร้น ซ่อนเร้นถึงความรู้สึก แล้วก็ซ่อนถึงความการกระทำในตรงเนี้ยเนาะ เพราะว่าในตรงเนี้ยบ่งบอกได้ว่าใจคุณน่ะก็มีเขา ใจเขาก็มีคุณ แต่ว่าตัวเขาอะต้องการความชัดเจนจากคุณ พยายามที่จะดึงความในใจของคุณออกมา แต่คุณนั้นน่ะพยายามซ่อนเร้น พยายามบอกกับตนเองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่น่าจะเป็นได้ นะคะ มันจึงได้ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นในรูปแบบที่ดูเหมือนกับ จะเป็นไปไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วอะมันสามารถเป็นไปได้ เพียงแค่คุณนั้นเปิดใจเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณนั้นเปิดใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถเป็นไปได้ ราบรื่นได้ หรือ โรแมนติกได้ในความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย ขอเพียงแค่ให้คุณกับเขาอะได้มีการสื่อสารกัน หรือเปิดใจพูดคุยกัน เท่านั้นแหละนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นั่นเอง แค่พูดคุยกันน่ะ แค่สื่อสารกันออกไปอะ แค่บอกว่าเราก็รู้สึกดีต่อคุณ คุณรู้สึกดีต่อเราอะไรตรงเนี้ยนะคะ แค่นั้นเองนะ เพราะว่าในตรงเนี้ยกำลังจะบ่งบอกถึง เราเปิดไพ่โซนจิตวิญญาณให้กับคุณนะ มันบ่งบอกถึงไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังจะอวยพรประทานพรให้กับคุณ เพราะเขาบอกว่า ตัวคุณเท่านั้นนะที่จะนำพาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไปสู่ความเป็นจริงได้ และก็ความสุขในตรงนี้ ความทรงจำ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันจะอยู่ในความทรงจำของคุณ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณนั้นน่ะจะสามารถที่จะ นำพาตนเองนั้นไปสู่ความสุขในตรงนี้ได้หรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในความคิดในความทรงจำหรืออยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณในตรงนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ถูกประทานพรมาแล้ว ถูกอวยพรมาแล้ว ว่าสมควรที่จะเกิดนะ สมควรที่จะให้เป็นไปในตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสามารถเป็นไปได้เพียงแค่ตัวคุณเท่านั้น อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินยังไงเนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดการตัดสินใจของคุณนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะ